เดี๋ยวพี่พาไปกินแตงในสวน
ลูกไปอะ
ปลูกเองพี่ของพี่เบ
อืม
ไปไหม
ไปไป
ไป มามา มาดิมาดิมาดิมา เดี๋ยวพาไปกินในสวนเลยไปนั่งกินในสวนเลย
ส่วนแต่งปีไป
มันเลยน้องนี่ของพี่เบ ตรงนี้เป็นเป็นทริปร้ายอะพี่ปลูกไว้ฮะนี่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 ได้ผลผลิตเลยพี่นี่
นั่นน่ะ โอ
กิน้ได้เลยพี่นี่น้องกินได้ถูกโลกเลยน้องไอ้กินไหมอะ
นั่นน่ะ ยินหลงผ้าเลยสิ
ฮะ เดี๋ยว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 พี่ฮะป้าให้จากโลกนะน้องนะ เออ โอ้ลูกเต้าเต้าเลยเพื่อนเนาะ
นี่นี่ลงนี่ลงนี่แดงไหม
เอ อ อ่าลูกนี้กันช่วยหน่อยนี่นี่เฮ้ยนะลูกนี้ลูกลูก
อืมเออร้อนนะแดงปะ
ลูกนี้ลูกใหญ่นี่เนาะ
มันปลื้มปีจะกลมๆเหมือนเอ้ยอ่ะ
ไอ้พี่กัดเอวเว้ยน้องเดินเลือกเลยนะ ลูกลูกใหญ่ๆอ่ะ
อืม ปูเรียงกันนะ
ปลูกกันเลย ปลูกเรียนกันปลูกเรียนกัน เออนี่ลูกนี้ไปจะได้ดิเออ
เดี๋ยวพี่นะเดี๋ยวเลยมึงก็บอกไม่ใช่ส่วนพี่พี่มารักก็ไม่
ไอ้ก็ชวนผีชวนพี่เพพี่ปลูกเพ ปลูกเพ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวลึกๆก็
น้องน้อง น้องเลือกเลยตาด้วยเนยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้ายกินเนี่ยชวนเลย เอาลูกนี้มานะ ลูกนี้มานะ นะ
เออร้อนเลยแดงนี่
เอาไหมเออ
นี่ก็ได้
อืม พี่พกมาเรียบร้อยน้องเอ้ย
แดงไหม
ว้าวกล่องผีทุกเม็ดแล้วดิ
โอ้แดงเป๊บนะ อาย
อ่าเห็น
อืม
หนัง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  หนังหนังนี่หนังหนังหนัง หนังลงไปดิ เอ๊ะ เห็นไหม พี่บอกแล้ว อ่า ช่วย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 เออ
แดงไหม
เด็กนี่เอาไปกันนะ
อ่า
เออกินเจกันก่อนกินเจกันก่อนเฮ้ยหน่อยนี่ซอสเด็กๆเฮ้ยหน่อยเฮ้ยหน่อยเฮ้ยนี่เสียงมันนี่นี่กล้าวแล้วหอมแล้ว
อืม
พี่เรื่องแบบนี้พี่รู้เรื่องไหมพี่ปลูกทุกปี
อ
เอื๊ะทุกปีพี่ทำทุกปีปลูกทุกปี
ม นี่มันเป็นนะนี่นะ
มันเบมันเบมันเบเนาะกินเลยกินเลยกินเลย
อืม
กินเลยกินเลยกินเลย อ่าเฮ้ยน่ะกินเลยอิ่มกินเลยอิ่ม
อืม
หนังไอ้เดี๋ยวตั้งใจกินเลยตั้งใจกินไปเลยเออ
อืม อืม เฮ้ย
น้อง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 เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีไปเยอะนะ นะแป๊บเดียวเดี๋ยวผีมาน้องหนังกินนั่นแหละน้องหนังกินแบบบ้านเลย
นี่เต้นคอยนี่ ฮะเห็นแต่งกินผมนี่นี่พอผมปลูกไว้เห็นเต้นมันกินมองอยู่ เต้นคอย ฮะมากินปลื้อนี่ เจอก็ไม่เจอนุ่มหนังผ้าป่ามีดมาผ้าแต่บ้านเลยนะร้อยนะ โอ้นี่กล้องก็มีเจ้านี่ท่าน
เร็ว แล้วนี่มันส่วนแขวนน้อย
ชวนคอยวะ
ส่วนแขวนน้อย
ชวนแฟนนุ้ยจะกระลงดังบังมันชวนแฟนนุ้ย
เอา
ชวนแฟนนุ้ยคอย
แล้วก็มันเป้นี่ว่า
ดึงไหนดึงไหนแขวนตัน
เลยมันบอกมันไปเยี่ยวแต่เดียว
ไปเยี่ยวเอามันเล่นถุงตันแล้วเอาหัวสองท้องมามันตันมา
มัน
อ่ามันมาลักซองอ้น
นั่นในเฟนุยมันบอกนี่ของมันเป้ต้องมันเนี่ยป่านุยมากิน
มันมาลักซองอ้นแล้วนั่น ตึงตึงรอบนี้มันผ่าเต้นมากัน เรียบร้อยแล้วเต้น เล่นรถมา ผู้ให้โอกาสเต้นเล่นเล่นรถมา
นุยไปไหนอ่ะไม่รู้แล้วว่ามันบอกว่าของมันนี่ของมันเป้น้องนุยก็ มานั่งกินเลยมันเออมันก็พายกิน
อ๋อเหลี่ยม ผู้ให้โอกาสเล่นนะ
ที่เล่นไม่ได้นุยไม่รู้
ว่านมาตั้งแต่
ว่าน
ว่านนะเออนึกถึงถึงแต่แขวนเต้นเต้นเต้นอย่างคิดว่าแขวนเต้นอย่างเป็นเจ้าของสวนอยู่เลยไหม อย่างคิดเลยไหมนู่นนู่นนู่นเต้นยกขึ้นเลยนะคิด นู่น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  นู่นอยู่ในป่าย่างนู่นนู่นนู่นติดติดหยานไม้อยู่นู่น
อืม
นู่นนู่นเห็นหรือไม่
ไอ้แล้ว
เออ ถึงผมไม่ทำเพื่อตอนนี้นี่
นุ้ยก็
เออเอาเอาเอาไปตาพ่อไม้ลงแต่ทีหลังอย่าอย่าอย่ามามาเอาเวลาผมขายผมรับไม่ไหวได้จักมวยไม่จะหายหาย
ไม่รู้หรอก มันอุตส่าห์ป่าไว้ของมันของมันน้องหนุ่ยไม่รู้เลย
นั่นแน่ เออเอาไปนะเอาไปนะ
ไม่ทำไรนะ
ผมไปนอนน้ำแล้วไม่ทำไร
บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นมากครับในป่าแตง ความสุขความสงบไม่ต้องมีเงินเป็นร้อยล้านครับ แค่มีเสียงลมพัดเสียงนกร้อง เสียงจิ้งหรีดก็มีความสุขแล้วครับ